ตอนนี้
อ่าตอนนี้
มาสำรวจปลา โอ้เดินยากมากฮะดูยากครึ่งตัว โอ้
เอาเอาเอาไปเอาไป
โอ้ ลำบากจริงๆในการเดิน
ตอนนี้มาจากไหนอะ
แถวไหนดีวะ มันอยู่เขตแล้ววะเนี่ย
ไม่รู้ครับตอนนี้เขตไหนไม่รู้
ไม่รู้ป่ากลางฮะอุ้ย
โอ้จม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 
เดี๋ยวขึ้นเนินเนี่ยโอเค
จมนี่
เราเจอบ่อบัวฮะ เลยแวะหน่อย ดูโก้เดินฮะ ดูหญ้า ถึงตัว โอเค เจอบ่อบัวเหมือนเจอบ่อทอง ลองดูฮะมีน้ำไหมเอ่ย เฮ้ย
โอ้ย
คือระวังด้วย เฮ้ย ลองสำรวจนะฮะ มีน้ำป่ะ
อืม
โอเค ขอให้เจอขอให้เจอ
ตอนนี้พี่ตาย
ลุยมาขนาดนี้โอ้โห ดูฮะ แหล่งสวยมาก เห็นแล้วต้องจอดรถ
มี
จริงไหม
มี
ไหนดูดูดิ ตัวใหญ่ โอเคเจอตัวปลา พอเจอตัวปลา เจอเจอ ลุยเลย โอเคโอเคฮะ มีมีมี เดี๋ยวหาปลาเลยฮะตรงนี้โอเคเดี๋ยว ถ่ายให้ดู
มีเอ๊ะยังตัวเมียครับขอดูตัวผู้ก่อนฮะ
เดี๋ยวลองหาเข้าไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เจอตัวเมียแล้วฮะก็เจอแล้วนะ น้ำไม่ลึกมากหัวเข่า เจอเจอปลาหมอฮะนี่ปลาหมอ ปลาหมอปล่อยไปก่อนนะไม่ใช่ปลาหมายเรา เดี๋ยวผมขอริมตลิ่ง กบฮะกบไม่เอาฮะ
อ่ะพี่เลือกเอาตัวไหน
ปลากิม ปลากิมล้วนๆเลยนะ โอเคเดินกัน แต่ก็ระวังปิงหน่อยฮะน้ำนี้ผม น่าจะมีปิงอยู่ผมว่า
มา
ปลาหมออีกแล้วนะ
เดี๋ยวเจอตัวเดียวนะ
แต่บ่อมันสวยไงถึงได้ลง
เจอตัวเมีย
เจอตัวเมียนะ
ดูแล้วทางน่าจะเชื้อว่ะ
โก้ เชื้อเหรอ
เดี๋ยวจะขอดูตัวผู้
เดี๋ยวลองไปดูก่อนต้องหาตัวผู้ให้เจอก่อน
ไปดูเลย ตัวเมียไปเริ่มเลย
ปลากิมมีแล้วฮะ กินสองตัวเลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตหาปลาก่อนนะเพราะมือเดียวไม่ถนัดจริง เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอตัวผู้จะถ่ายให้ดูครับผม โอ้เนี่ยพอได้แล้วนะ
ชัวร์กว่าเลย
พอไม่ได้
ตัวผู้แล้วนะเจอตัวผู้แล้วโอเค
โอ้โห ชัวร์เลย
อุ้ยแดงดีพอ
หลังเลือดหูโดนเกี่ยว เฮ้ย
มันน่าจะอยู่เวิ้งนี้แหละ
โอ้โห
กว่าจะได้ตัว
พอลิดวานหยิบขวด
โอเคฮะ
ขวดอยู่ในในกระเป๋าหอยโก้สีขาวอะ
ตอนนี้ เราเจอปลาแล้วนะฮะหลังจากที่เจอตัวเมียสองตัวนะ
ได้พ่อกับลูก
ตัวหยิบขวดกันนะฮะ เอาขวด
ขวดเปล่าที่เป็นโค้กอ่ะ มันไม่มีปลาหรอกผมใส่ ฝากไอ้
โอเค
เกี่ยวขวดนะ
เดี๋ยวผมต้องหาแล้วเขาได้ตัวผู้ตัวเมียกันแล้ว ยังไม่เจอนะฮะ โอเค โก้ได้หนึ่งตัวแล้วใช่ไหมตัวผู้ โอเค โอเคครับยุติการค้นหาก่อนฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกันต่อฮะ ทั้งบ่อฮะบ่อสวยมากบ่อทางยาวเลยแต่ผมสำรวจอยู่ประมาณสักสิบเมตรตรงนี้นะฮะ ได้ฮะ พอได้ตัวผู้ไปหนึ่งตัวอันนี้เป็นขวดของโก้ครับโก้ได้ตัวผู้หนึ่งตัวแล้วตัวเมียสองตัวครับผมเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อไปฮะ ก็เดี๋ยวดูกันฮะคอยติดตามดูว่าเราจะไปกันไหนกันต่อโอเคครับผมเจอกัน ครับผม
ลาดหลุมแก้วไปบางเลน
อ๋อเป็นทางเส้นทางจากลาดหลุมแก้วไปบางเลนนะฮะตอนนี้ เพิ่งจะขึ้นจากบ่อบัวฮะที่ที่ผมลงกันมาเมื่อกี้นะฮะอันนี้ผมพิจารณาดูจากปลาเมื่อกี้นะฮะก็สังเกตได้ว่า
นี่พี่โก้ ข้างหลังเลย
อ่านี่นะฮะที่โก้นะฮะ มันคอสั้นฮะเป็น
คอสั้นโคนหางหนา
คอสั้น ตรงหางหนา อันนี้ก็ห้าสิบห้าสิบเนาะ
มาสิบพันขอรอฟอร์มอีกสักพัก
ต้องลองฟอร์มดูก่อน
ดูอีกขวดก็ได้
อีกขวดหนึ่ง อ่านี่ครับผม อันนี้จะมีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่ง
ได้ตัวผู้มาสองตัวตัวเมียสองฮะ
ตัวผู้สองตัวเมียสอง
สองคู่พอดี
อ๋อสองคู่พอดีนะ เมียตัวผู้ว่าอย่างนี้
คิดว่าประสบความสำเร็จครับยากได้มายาก
อ่าได้ยากนะเพราะอย่างน้อยก็เป็นการสำรวจนะฮะสำรวจที่ใหม่ของเรานะฮะหมาย
ต้องลงทุนสูง
สำรวจที่ใหม่ครับดูครับตะเกียบสั้นลักษณะห้าสิบห้าสิบเชื้อ
นี้นะฮะ อืม อืมแน่นอนนะวิเคราะห์เด็ดขาดเลยนะ
กระโดงบนเป็นรูด้วย
โอเค อืม โอ้ยลำตัวหนาเห็นตรงนี้ก็รู้เลยว่าหนา โอเคครับ
ป่าสมมติ
โอเค ก็ใช้ได้ครับสนุก
เดี๋ยว
เราไม่เราไม่ปล่อยคืนนะครับเราเก็บกลับนะ
อ่าเก็บก่อนเก็บก่อนนะไปที่นี่ก่อนไปฟอร์มดูก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับก็เดี๋ยวมุ่งหน้าเข้าสู่บางเลน เอ่ออาจจะถึงกำแพงแสนกันเลยวันนี้นะ โอเคไปกันต่อติดตามกันครับผม ครับผมตอนนี้เราอยู่ในถนน ที่จะมากำลังจะมุ่งหน้าสู่อำเภอบางเลนนะฮะ โดยในรถก็จะมีท่านผอวรวุฒินะฮะเป็นคนขับนะครับ อ่าท่านผอดิ่งตรงมาจากบ้านโป่งเลยนะฮะ แล้วก็มีคุณโก้นะฮะ คุณโก้ก็มาจากอะไรนะ
มหาชัย
มหาชัย
บางประกอบ
บางประกอบนะส่วนผมก็ปากเกร็ดนะฮะ ตอนนี้เราสำรวจสเปนเดนกันนะปากกลาง ครับผมอีกสักครู่ก็เราไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะไปตรงไหนเพราะว่าวันนี้เป็นทริปที่ว่าว่าสำรวจแหล่งใหม่จริงๆนะฮะหาช้อนไปเรื่อยฮะอันไหนเห็นเข้าตาก็จอดเลยนะฮะ
แต่แม่เมื่อสักครู่ก็ได้สำรวจแหล่ง ที่ ต้องไปฟอร์มดู
ครับ
ว่าจะเป็น ลูกเชื้อแค่ไหนครับ
ตอนนี้ฮะสภาพแวดล้อมสองฝั่งถนนนะถ้าเป็นฝั่งซ้ายก็จะเป็นท้องนาทำนาอันนี้ บอกได้เลยว่าถ้ามีนาก็ ถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อสิบปีพอจะบอกได้อยู่ว่ามีปลา
เนี่ย สองพี่น้องวัดไผ่ลงวัว
อ่าพะลงวัวเนี่ยนะ แต่ว่าสมัยนี้มันบอกยากครับเพราะว่าการทำนาใช้สารเคมีลงไปที่น้ำนะปลาก็จะอยู่ยากนะ ส่วนมากถ้าลงไปช้อนเนี่ยผมเจอปลากิมเยอะปลากิมก็ทนมากเลยนะอยู่ได้ทุกสภาพน้ำจริงๆครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าแห้งนะไม่มีน้ำนะฝั่งขวา โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะฮะเดี๋ยวถ้าเจอหมายงามๆเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูครับผมติดตามมันครับ ที่เราเจออีกแหล่งนะฮะก็แวะเข้ามาดู มันน่าสนใจดีครับบ่อนี้ นะมีมีปลาเห็นมีปลากระดี แล้วก็เป็นน้ำแบบนี้นะฮะ น้ำบ่อแคบๆน่าลุ้นอยู่เหมือนกันตอนนี้คุณโก้กำลังลองสำรวจดูฮะ ที่เห็นฟองๆนี่ไม่ใช่วอร์ดประกัดนะวอร์ดน้ำเน่า
ตรงนี้ก็มาตรงนี้
โอ้โหน้ำปลาอะไรมันชุม
ตรงนี้ยืนง่ายตรงนี้ยืนง่าย
ปูครับ
มีปูนะ ยังไม่เจอนะ
เมื่อตรงนู้นตรงใกล้ๆแหนู่นน่ะ
ตอนนี้พอชี้หมายลองดูฮะ น่าสนใจจริงๆฮะตรงนี้
แต่ วิ่งไปวิ่งมาถึงต้นโป่งไปย้อยตรงนี้ตรงลูกน้ำอยู่
<laughs> ถึงบ้านโป่งได้เหมือนกันนะ
เออนั่นแหละเห็นไหม
ใบอะไรเนี่ยใบหูกวางหรือเปล่าได้เก็บไป ไม่ใช่ใบสัก ไม่สัก
ถอนกำลัง
ยังไม่เจอตัวปลานะตอนนี้
ไม่มี
อ๋อมันไม่ใช่ใบ แต่มันกรอบดีเหมือนกันนะไม่ใช่ใบหูกวางนะ ลักษณะเหมือนใบสักตอนนี้แต่ดูที่ปลาก่อนนะตอนนี้ยังไม่เจอปลาเลย ระวังนะระวังใช้ความระมัดระวังนิดนึง โอเคถอนครับตอนนี้ คงต้องถอนนะเพราะว่าไม่เจอตัวปลาเดี๋ยว วิ่งหาแหล่งกันต่อไปฮะคราวนี้ คุณโก้ยังไม่ยอมแพ้นะ ไม่น่ามีนะโก้มันเหมือนเป็น บ่อที่ออกมาจาก บ่อน้ำ ที่เป็นบ่อปลาหรือเปล่า บ่อกุ้งบ่อปลาอะไรเงี้ย โอเคตัดใจไม่เจอนะ
ขอครับ
ถอนฮะ โอเคครับเดี๋ยว คงต้องย้ายแหล่งกันต่อไปฮะสำรวจหาต่อไป
เอาไปกินปลาเปี๊ยะในรถครับ
ตอนนี้ฮะเปียกหมดแล้วฮะตอนนี้ลงไปครึ่งตัว โอ้เหนื่อยจริงๆวันนี้แต่คุ้มค่าฮะเพราะว่าเปิด
ดูสภาพไอโก้เดินไม่ไหว
เป็นการสำรวจแหล่งใหม่จริงๆวันนี้ นะครับผมจะจะได้หลายอรรถรส
เราจะสำรวจทั่วประเทศนะครับ
บุกป่าฝ่าดง โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อไปแล้วก็ติดตามชมกันครับว่าจะเจอตัวปลาไหม
อาทิตย์หน้าไปใต้ครับ
ไปใต้เลยเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอขึ้นรถกันครับ
เอาจริงเหรอ
อ่าตอนนี้ฮะเราเจออีกหมายหนึ่งฮะ ที่น่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ให้โก้ลงไปสำรวจดูว่าจะมีตัวปลาไหม ตรงนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นคลองประปานะน้ำคลองส่งน้ำประปา เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน จะเจอตัวปลาไหม มีวัวด้วยนะ โอ้มายาลาบ
นี่ครับ
น่าจะเจอตัวปลานะลักษณะมันสวยบ่อสวย
ไม่มีป๊อปปิ้งอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาปิงเอาปลา ดูโก้นะว่าจะเจอตัวปลาไหม ยังไม่เจอนะ เจอเขียดนะเขียดไม่เอา ธรรมชาติจริงๆนะ
ไม่ได้ถ่ายแต่งูไม่ได้ถ่ายแต่คนช้อนนะ
<laughs>
ดูงูนี่นะ
วัวก็ไม่ยุ่งหรอกแหม ใจเย็นใจเย็น ไม่มีใช่ไหม ย้ายหน่อยย้ายหน่อย ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ไปตรงนู้นมั้ยตรงหัวบ่อ
แต่ว่าเราไปห่างๆเขาหน่อยเถอะ
<laughs> กลัว ก็กลัวนะ โอเค
ไม่กลัวครับ แต่ปลอดภัยไว้ก่อน
เกรงใจ <laughs> อ่าเดี๋ยวลองอีกย้ายนิดนึง ตรงนี้หน่อย
จริง
คันดินกันนะแถวนี้ ตามไหมเผื่อเจอตัว ยังนะ ปึ๊บ อะไรเอ่ย
ปลากิม
โอ้ปลากิมนะยังไม่เจอนะ
ลูกมัน นี่ครับนี่ครับปลากิม
ปลากิมเนี่ย พูดตกใจทำไมเนี่ย อันนี้ท่านผอเราก็ คอยดูหมายเหมือนกันนะทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีท่านผอนะ พาเดินทางมาตลอดเส้นทางเลยนะวันนี้ เหนื่อยไหมครับผอวันนี้
เป็นการอีกมุมหนึ่งของชีวิต
มุมหนึ่งชีวิตนะ
หาประสบการณ์ชีวิต
โอเค แหล่งนี้สงสัยจะฟาวอีกหรือเปล่า ยังไม่เจอนะ แอ่งนี้เป็นบ่อยาวเหมือนกัน ยาวไปถึงต้นไม้ต้นนู้นเลยนะครับตรงสุดทาง
โอ้ผมว่าตรงนู้นมีสิทธิ์
ป่ะ ตาม
ยาว
เดินยาวนิดนึงครับแต่เพื่อ
พอพอขับรถตามไป
ไอ้นี่
เอ่อตรงนั้นมีต้นกกน่าน่าสนใจ
โอเค เดี๋ยวผมขอเดินกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถึงตรงนั้นเดี๋ยวลองช้อนดูโอเคครับ ครับตอนนี้ผอ.ลงเองเลยนะฮะผอ.เป็นไงฮะ ปลาอะไรเอ่ย ตอนนี้เป็นปลากิมครับผอ.โอเค ตอนนี้ผอ.จอดรถเบื้องบนนะฮะ ก็ลงคว้าตะกร้าบุ้งกีกันมาเองเลยนะ ตามสู่ได้ย่ำริมตลิ่งปึ๊บ ได้ไหม ยังไม่เจอนะฮะ ก็ติดตามมาได้ครับ ชม รับชมกันนะฮะว่า ปลากัดป่าแต่ละแหล่งนะที่เราไปสำรวจจะเป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้ฮะเราฟาวมาสองหมายละ เดี๋ยวดูหมายนี้ว่าจะเป็นไง
ถือว่าสำรวจครับ
อันนี้เป็นการสำรวจอย่างแท้จริงฮะเพราะว่าไปเปิดแหล่งใหม่ฮะ
เพราะเราไม่รู้ด้วยว่ามีปลาไม่มีปลาเราลง
ใช่ เราเห็นว่าเออมันหมายมันสวยแล้วก็เลยลองดูหน่อยนะฮะ ตอนนี้ให้สองคนเขาลุยกันนะเพราะผมไปลุยบ่อบัวมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นบ่อพักน้ำนะครับมีกกมีผักบุ้ง ตามกันไปนะว่าจะเจอกันไหม
เป็นลม
<laughs> โอเคครับตอนนี้ยังไม่เจอตัวปลานะฮะ แล้ว
อนุรักษ์นะครับไม่ได้การค้า
อนุรักษ์นะ โอเคเดี๋ยวเพราะว่าที่ได้ไปเราก็ไป ไปฟอร์มส่วนหนึ่งก็ฟอร์มประกวดบ้างนะครับแล้วก็เพาะ เพาะบ้างแล้วไปปล่อยตามแหล่งธรรมชาติด้วยเขาคงอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมกับทีมงานขอค้นหากันต่อไปก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว memory จะเต็มซะก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอตัวปลาเดี๋ยวถ่ายดูนะครับผม โอเคครับแล้วติดตามดูนะครับ สักครู่ฮะเดี๋ยวคงได้ย้ายแหล่งก็ก็ เจอแหล่งใหม่ก็ถ้าเจอตัวปลาก็จะถ่ายดูครับผม
กินล้วนๆเลย
มาพอไม่มี
มีแต่ไอ้กิม น่าจะไอ้กิมนะ ไอ้กิม
ปลากิมครับ
ไม่มี
อ่ะเราตรงกันมาเจออีกแหล่งนะฮะอันนี้จะเป็นป่าสนฮะ เห็นเป็นร่องสวนเก่าร่องสนเก่า มันน่าสนใจฮะก็เลยเลี้ยวเข้ามา เดี๋ยวลองให้คุณโก้สำรวจให้ดูฮะ อันนี้ผอ.ก็ลงมาแล้วด้วย มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าไปทางฟากนู้นก็น่าจะมี อันนี้ผอ.ลงลุยนะ
น้ำร้อนครับ
น้ำร้อนไปใช่ไหม ข้างในไหม เดี๋ยวลองไปข้างในหน่อย เดี๋ยวผมหยิบตะกร้าสักใบดีกว่า ตอนนี้นี่คือสภาพภายในรถผอ.นะ โอ้โห ดูไม่จืดจริงๆ เดี๋ยวเอาขวด อ่ะนี่สักหนึ่งใบนะฮะแล้วตะกร้า เล็กๆ ปึ๊บ สักหนึ่งใบ โอเคนะฮะ ไปลองดูกัน ตอนนี้ก็ ปิดได้เลยใช่ไหมครับผอ.โอเคนะ เดี๋ยวรถล็อกอัตโนมัติสวยกลับบ้านไม่ได้ครับ อ่ะเรามาดูกัน ผม ขอเลือก โพงหญ้าดีไหมหรือจะตามโก้ไป อ่ะลองตามไปก่อนนะ ครับผม มันน่าลุ้นนะอาจจะเจอก็ได้ไม่ ต้องทำใจนะคลิปนี้คลิปสำรวจจริงๆ ครับตอนนี้ก็ยังสำรวจกันอยู่ที่แหล่งนี้นะฮะ โอ้
น้ำมันร้อนมาก
น้ำมันร้อนใช่ไหมฮะ แต่หมายสวยนะแหมแต่เสียดาย ปลาคงอยู่ไม่ได้เพราะน้ำร้อน ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปครับ ไม่เจอตัวปลาฮะ ว้าเสียดายอีกแล้วนะฮะไม่เจอตัวปลาอีกแล้ว สู้ต่อไปครับ อันนี้ก็ เหนื่อยพอสมควรนะก็ สู้ต่อไป ครับผมตอนนี้เจออีกแหล่งนะฮะข้างทางริมถนนใหญ่ สายบางเลนกำแพงแสนมีน้ำนิดหน่อยนะฮะบนบ่อกก นะฮะเดี๋ยวตอนนี้คุณโก้ลงไปแล้วผมก็ ลงมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองดูหน่อยว่าจะมีปลามาโอ้ยหมายสวยหมายสวย
ตรงกลาง
ตรงกลางลึก อยู่นะครับ แต่หมายสวยอยู่โอเคอยู่ อ่าตอนนี้ดูคุณโก้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ตอนนี้ยังไม่เจอตัวปลานะฮะ เราตามมันไป เป็นไงครับ
ยัง
ยังนะ สังเกตดีๆน้ำมีคราบนะ ไม่รู้จะเจอตัวปลาไหม แม้แต่ปลากิมก็ยังไม่เจอนะฮะ แต่ถ้าเป็นที่นนทบุรีนี่โอ้โห หมายอย่างนี้นี่ อาจมีปลาได้เลยนะฮะแต่นี่เป็นบางเลนนครปฐมนะฮะ หายากนะฮะเป็นครั้งแรกที่เรามานครปฐมกันจริงๆ อ่ะลองไปตรงนี้นะฮะ มีไหมไม่เจอนะฮะ ข้างในนั่นจะเป็นทุ่งหญ้านะฮะผมไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำไหม เดี๋ยวลองตรงนี้ก่อน ก็ยังไม่เจอนะเฮ้ย ไม่เจอไม่ใช่นะ
เฮ้ยอะไรหรอ
ไม่มีนะ เออโอ้ย โอเคครับเรายังไม่เจอตัวปลา ครับผมอีกสักครู่หนึ่งถ้าเราย้ายแหล่งกันอีกก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนนี้ขอ ได้หาแหล่งปลาก่อนฮะตอนนี้ยังค้นหาตัวปลาไม่เจอ ตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นแล้วฮะเริ่มเริ่มท้อๆหมดแรงเหมือนกัน โอเคครับ <laughs> นี่เราเดินเข้ามาโอ้โหเป็นกกแห้งฮะ การเดินลำบากมากฮะมันขวางเท้า กกบาด พอเป็นบูทต่ำนะบูทสั้นโอ้โห บาดนักแข้งดีจัง เรามาดูครับว่าจะมีน้ำไหมพื้นครับพื้นมีร่องรอยน้ำชื้นอยู่เหมือนกัน แต่ตรงนี้แห้งไปแล้ว
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย
อารมณ์ดีเหลือเกินไม่เจอตัวปลาอารมณ์ดี
ของเจ้าควาย
โอ้นี่ นี่เขาดักหนูนี่ อันนี้เป็นการดักหนูนะหนูทางน่าจะใช่นะ
เหนือ
ลานดักหนู <laughs> แต่เดินเดินอยู่ตรงพื้นล่างๆนี่นิ่มๆอยู่กันนะฮะเหมือนจะ มีน้ำซึมๆอยู่
หาปลาจากฟ้า
มีร่องรอยเปลือกหอยอยู่นะ น้ำคงแห้งนะ เจอไหมเอ่ย
รู้สึกน้ำไม่มี
ตรงร่องหญ้าเขียวไม่แน่ลองเดินไปถ้าจมก็ใช่
อืม
<laughs>
โอ้ร่องหญ้าเขียวสมอะไรพื้นดินสูงขนาดนั้น
เหรอไม่มีนะโอเคเราคงต้องเดินออกครับ
อ่ะ
ฟาวครับแหล่งนี้ ไป
วันนี้เราฟาวกี่แหล่งแล้วเรามาสำรวจ
เดินทางกันต่อ ประมาณ สามสี่ แหล่งนะที่ฟาวแต่ไม่ ไม่ท้อฮะเพราะว่าเป็นการสำรวจจริงๆปลาสาสองคู่
ได้ ได้ได้ได้ตามมาเท่าไหร่นะ สองคู่
<laughs> สี่ตัว
ทั้งวันครับตั้งแต่เช้าครับ
เออ โอเค เดินทางกันต่อครับโอ้โหเดินลำบากมาก เดินทางต่อนะฮะก็ติดตามมาได้เรื่อยๆครับผม เราจะไปที่ไหนไปเรื่อยๆโอ้โห ถึงกับบูทหลุดเลยนะฮะ ลังดู เดินทางต่อไปครับ อ่ะตอนนี้ เจออีกแหล่งแล้วนะฮะ เป็นถนนในซอยเล็กๆนะครับ เดี๋ยวลองตรงเนี้ย นี่ผมมองตรงนี้ไว้ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะเจอตัวปลาไหม เนี่ยลักษณะบ่อโห เป็นบ่อน้ำเยอะนะเนี่ย จะมีปลาไหมอ่ะ อืม ชันด้วยสิ ตาไหนๆลงมาแล้วเอาซะหน่อย โอ้ยลื่น อันนี้ผมลองช้อนเองเลยนะฮะ อือหือ ลงมาแล้วนี่ทำไงได้ ไม่ลองไม่รู้ <coughs> เฮ้ย
อะไร
กุ้งฝอย <laughs> ตกใจโดดมาตกใจอันนี้เป็นกุ้งฝอยนะฮะ
โอ้ยใช่
โอ้ เราก็นึกว่าปลา เดี๋ยวนะทรงตัวไม่ได้เลย มือหนึ่งก็จับกล้อง อึ๊บ ยังไม่เจอนะ ไปทางกกหน่อยเนาะ จะลื่นไหมเนี่ย <coughs> ฮึบ ออก อ่ะ เดี๋ยวลองข้างนี้หน่อย มีก็มีไม่มีก็ไม่มีแล้วล่ะ <coughs> ฮึบได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่เจอ
ได้ไหม ไม่ได้อย่าขึ้นมา
ไม่มี ไม่ได้อย่าขึ้นมา มีแต่กุ้งฝอยฮะลูกกุ้งฝอยเต็มเลย
ไม่ได้ห้ามขึ้นนะห้ามกลับบ้านนะ
ทำกลับบ้านด้วย
นี่เอาให้ได้นะ
บังคับนะ เดี๋ยวลองเดินดูหน่อยน่าจะเดินได้อยู่ตรงนี้ แต่ลักษณะปลากัดป่าภาคกลางไม่ออกน้ำแม่น้ำลึกอยู่แล้วนะ อยู่ตื้นๆ
นี่ครับแรงงานต่างด้าวนะครับแรงงานต่างด้าว
มีแต่กุ้งฝอยแหล่งนี้มีแต่กุ้งฝอยจริงๆ
ตอนนี้เราสำรวจแหล่งกุ้งฝอย
<laughs> ปลากริมฮะเจอปลากริม
ปลากิมหางโพไหม
<laughs> ตัวเล็กๆไม่โผล่ครับ
หางโพไหมพี่ เอาใส่ขวด
ไม่เอา
ขายได้ตัวยี่สิบบาทนะ
ไม่เอา แค่ปลากัดมากกว่า อุ๊ยโอ้โห
หรือว่าวันนี้ไม่ได้ประกาศเนี่ยห้ามกลับบ้านนะ
จมไปแล้ว จมไปครึ่งเขาแล้ว น้ำลึกจริงๆ โอเคสงสัยจะฟาวอีกแล้วฮะ
ฟาว
เฮ้ย
อ้าวจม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 
จม เรียบร้อยฮะเปียก
หมูล้มครับหมูล้ม
เรียบร้อยครับ ลื่นกันได้นะดีกล้องไม่ลงฮะ
นิดนิด
อ่าไปมีบ่อบัวฮะตรงนู้นโอเคผอบอกมีบ่อบัว เอาละฮะไหนๆก็เปียกแล้วฮะ อีกแล้วนะครับท่าน โอ้ เดี๋ยวนะมีบ่อบัว แต่ก่อนอื่นนะเทน้ำมาจากบูธกันนะ จมนะบูธจม โอเค ไปเดี๋ยวไปทางนู้นนะผอ.บอกมีบ่อบัว ต้องลอง เฮ้ย <laughs> น่าเกลียดมาก ไฮไลท์ไฮไลท์ เป็นบัวด้วย
บัวตรงนี้
โอเค
บัวด้วยอันนี้มีสิทธิ์มีสิทธิ์ ตัวถ่ายเลย
โอเคนะเดี๋ยวผมลุยลงมันมันมันอัดอยู่แล้ว
อ่ะขวดขวด จมจม
บัวเลยข้างในเลยมีสิทธิ์มาก
ครับผมตอนนี้เราอยู่ในฝั่งของ ฝั่งซอยเจ็ดนะฮะ
หูปลา
นี่โอ้โห พอได้ทีเดียวนะฮะ
สวย
มีตัวผู้ด้วยนะฮะ สองตัวตัวผู้แล้วก็ตัวเมียสองโอ้โหสวยมากครับ นี่พอได้นะครับ โอเค เดี๋ยวสักพักผมคงหาบ้างฮะ พอดีเมื่อกี้ มีสายเข้านิดหน่อยโอเคครับเดี๋ยวผมขอ อนุญาตหาตัวปลาก่อนนะฮะ เพราะว่ามือเดียวคงไม่ถนัดใช้บุ้งกีด้วย นะครับผมเพราะว่าน้ำลึกเกินหัวเข่าแน่นอนครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอหาตรงนี้ก่อน
เสี่ยงต่องูด้วย
เสี่ยงต่องูนิดนึง <laughs> ต้อง
ต้องสู้
ระแวดระวังนิดนึงครับผม โอเคครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งฮะ